ระเบิดหน้าเทคโนช่างเชื่อมอีกแล้ว จบได้ไงยังไม่รู้เลย ปวสนี่ครับ
จงสกัดกั้นการวางระเบิดของศัตรู
เรียน 8 คาบเหรอ อยู่ในวิไลคาบเดียวแหละเช็คชื่อเสร็จก็ออกไปนั่งกินเหล้าบ้านเพื่อนละ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยโดน
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ใช่
Special point.
โป วิ่งถ่ายเลยโป
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ปฏิเสธ ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy เฮ้ยโดนแสงแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว รับทราบ ขว้างระเบิดไปแล้ว
เอลซ่า
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ใครแสงมา ขอบใจนะเต็มหน้า
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ปฏิเสธ ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
นี่ที่ขับตามระเบิดไอ้ปุ๊อีกอะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ไอ้แปดแดงอ่ะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ไหนมาอิง
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เร็วเนี่ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แล้วหยกไทยนี่มันชื่ออะไร
ขว้างระเบิดไปแล้ว
แล้ววันนี้มันไม่ซ้อมกันได้ไง
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
บิน
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 พร้อมขว้างระเบิดไปแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ออกหมด
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
อร่อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาออกหมดยังไง เหล่าวะพี่
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ไม่เหลาแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Destroy all enemies. Kill them all.
เฮ้ยแสงสัตว์เลย
Enemy down.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
<laughs>
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
มีตัวเข้ามาอีกเหรอ
Enemy down.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ขว้างระเบิดไปแล้ว
ไล่ด้วย
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
อื้อ แสงนี่
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
เลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ขว้างระเบิดไปแล้ว ทีมของคุณพ่ายแพ้
ได้ตั้ง435